ช่องหวยเด็ดหวยดัง เป็นเพียงสื่อกลาง และแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ซื้อแต่พอน้อย เล่นแต่พอเพียง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เท่านั้นที่ตัดสินใจ กดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ขอให้ได้เงินแสน กดติดตาม กด ซับสไครบ์ พร้อมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน ขอให้ได้รับเงินล้านนะครับ
ครับก็มาดูของฉบับแรกกันเลยนะครับ ก็เป็นของอ่าเด่นเหนือเด่นใต้นะครับ ครับ ก็งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ให้เข้ามานะครับเจ็ด เจ็ดนะครับ ครับ แต่ก็ให้บนนะครับ ก็ออกล่างนะครับ ครับ งวดประจำ วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ ก็หลุดนะครับ ครับ งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ก็ให้เข้ามานะครับ บนนะครับสี่ศูนย์สามนะครับ ก็ออกข้างบนตรงๆเลยนะครับ สี่ศูนย์สามนะครับ และยังให้ศูนย์สามมาด้วยนะครับ ก็เข้าสาม สามตัวด้วยนะครับ สองตัวบนด้วยนะครับ ครับ อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับ ก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ก็มาดูของงวดนี้กันนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ครับ ก็ให้เลขมานะครับ เด่นเหนือนะครับ บนนะครับ ก็มีหนึ่งกับเก้า สามตัวนะครับ ที่ให้มาก็มีสองหนึ่งหก สองหนึ่งเก้า สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเก้านะครับ ครับ สองตัวนะครับ ที่ให้มาก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าหก เก้าเก้า เด่นใต้นะครับ เลขที่ให้มานะครับ ก็มีสามกับสี่ ครับ สองตัวนะครับ ที่ให้มาก็มีสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ครับ แล้วก็ระวังเบิ้ลนะครับ เบิ้ลก็มีสามสามกับสี่สี่นะครับ ครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของแอดดุยพไลนะครับ ครับ ก็ให้เลขมานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ สิบหก มีนา หกสี่ นะครับ หกสี่ ก็ออกข้างบนนะครับ สี่หก นะครับ ก็ให้เด่นสี่มาด้วยนะครับ ครับ แล้วงวดประจำวันที่หนึ่งมีนานะครับ ก็ให้มานะครับ แปดสาม นะครับ แปดสาม ก็ออกนะครับ ข้างบนนะครับ สามแปด นะครับ ครับ ก็ ออกตัวกลับนะครับ กลับบนนะครับ ครับ ก็มาดูของงวดนี้กันนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ก็ให้เลขมานะครับ บนนะครับ ก็มีหกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดเก้า และให้ล่างมานะครับ ล่างก็มี ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า นะครับ ครับวันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับ ก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ครับก็มาต่อกันที่บุษบงเลยนะครับ บุษบงก็งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ให้เข้ามานะครับเจ็ด เจ็ด นะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่สิบหกเอ่อขอโทษนะครับหนึ่งเมษายนนะครับ ครับก็เลขที่ให้มานะครับก็มีเด่นศูนย์ก็มีศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สาม สอง สาม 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 สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ แปด สี่ เก้า หก สอง หก สาม หก ห้า หก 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 แปด หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด นะครับ ครับก็มาต่อกันที่อาจารย์เสือน้อยเลยนะครับอาจารย์เสือน้อยก็ให้เลขมานะครับ เด่นห้านะครับเด่นห้า สามตัวที่ให้มาก็มีสอง เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ครับสองตัวนะครับก็ที่ให้มานะครับ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ อาจารย์หวดแซ่โค้นะครับ ครับก็งวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้ามานะครับให้บนนะครับหก สี่นะครับก็ออกสี่ สี่ หกนะครับก็ให้บนก็ออกบนนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับก็ให้เลขมานะครับ บนนะครับเด่นห้า สองตัวที่ให้มาก็มีห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้า ล่างนะครับเด่นสอง สองตัวก็มีสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง แปด สอง เก้านะครับ ครับแล้วก็ข้าง ข้างขวามือนี้นะครับก็ให้เลขล่างนะครับ ครับแจ้งว่าสามตัวมาตัวนะครับก็มีเจ็ดมีหนึ่งมีสี่นะครับ ครับแล้วก็เลขเลขตัวเดียวนะครับสวยนะครับ เด่นแปดนะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ครับก็มาต่อกันที่เลขวิทยาศาสตร์เลยนะครับเลขวิทยาศาสตร์ก็ให้เลขเด่นมานะครับเด่นหก สองตัวที่ให้มาก็มีหก ศูนย์ หก สี่ หก แปดนะครับ ครับก็มาต่อกันที่ชุดเดียวรวยไปเลยนะครับ ชุดเดียวรวยไปเลยงวดนี้นะครับสิบหกอ่าหนึ่งเมษายนนะครับหนึ่งเมษายน ก็ให้เลขมานะครับเด่นสี่นะครับเด่นสี่บนนะครับ สองตัวที่ให้มาก็มีตัวเดียวจริงๆนะครับสี่ ศูนย์นะครับสี่ ศูนย์ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของลาภผลพูนทวีนะครับศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับ ครับก็ให้เลขงวดที่ผ่านมานะครับ เด่นสี่กับหกนะครับเด่นสี่ หกนะครับแต่จับคู่ไม่เข้านะครับจับคู่ไม่เข้าเข้าแต่เด่นนะครับเด่นสองตัวเลยนะครับ ครับแล้วก็งวดประจำวันที่หนึ่งมีนานะครับก็ให้เลขมานะครับเก้า แปดนะครับก็ออกเก้า แปดข้างล่างนะครับตรงๆเลยนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ให้เลขมานะครับเด่นหนึ่ง หก เจ็ดนะครับเลขเด่นนะครับ สองตัวนะครับที่ให้มาก็มีหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ หก ห้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้านะครับ ครับก็อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับก็ตามให้ทุกงวดแล้วครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเสือตกถังชุดนี้นะครับ ครับเสือตกถังของอาจารย์พลนะครับของขอนแก่นนะครับ ครับก็ให้เลขงวดที่ผ่านมานะครับสี่ หกนะครับสี่ หก ก็ออกนะครับข้างบนตรงๆเลยครับสี่ หกนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับก็ให้เลขมานะครับเด่นหก รองนะครับศูนย์กับสาม สองตัวนะครับที่ให้มานะครับเด่นสุดนะครับก็มีหก เก้า หก ห้า หก สอง หก แปด หก หนึ่ง ครับแล้วก็เลขสองตัวนะครับบนล่างนะครับ ก็มีศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า สาม ห้า สาม สอง สาม แปด สาม หนึ่งนะครับครับแล้วก็สามตัวนะครับสามตัวที่ให้มาก็มี สาม หก เก้า สาม หก สอง สาม หก แปด สาม หก หนึ่งนะครับ ครับแล้วก็แจ้งว่าเด่นสุดนะครับสาม หก ห้านะครับ ครับก็มาต่อของท่านนี้กันเลยนะครับ สิบหน่วยบนนะครับของอินทรีพเนจรนะครับ อินทรีพเนจรก็งวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้ามานะครับ เด่นหกนะครับสิบหน่วยบนนะครับก็ออกสี่ หกนะครับ ครับอันนี้ก็ให้เข้ามา ห้า หกงวดติดแล้วมั้งครับก็หลุดไปงวดเดียวเองนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับก็ให้เลขมานะครับ มีเด่นนะครับสิบหน่วยบนนะครับมีสามมีเก้ามีเจ็ด มีสี่นะครับ ครับอันนี้ให้จริงถูกจริงนะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอดวินะครับแอดวิก็งวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้ามานะครับ หก สี่นะครับหก สี่แต่ก็ให้ล่างนะครับก็มาออกข้างบนนะครับข้างบนก็ให้เลขรองมานะครับหกนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำที่หนึ่งเมษายนนะครับก็ให้เลขมานะครับเด่นบนนะครับ เด่นแปด เลขรองนะครับสามกับเจ็ดนะครับคู่โต๊ดบนนะครับก็ให้มาก็มีแปด สาม แปด เจ็ด แปด สอง เจ็ด แปด เด่นล่างนะครับ รองเด่นสองนะครับ เลขรองนะครับเก้ากับหก อ่าแล้วก็คู่ล่างนะครับคู่ล่างที่ให้มาก็มีสองห้า สองเก้า สองหก ห้าเก้านะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับแอดวีก็ส่วนใหญ่ก็ให้เข้าเลขเด่นครับเด่นเลยนะครับ ก็ให้ งวดเว้นงวดถูกสองงวดถูกสามงวดหลุดงวดนะครับครับก็เดินดีอยู่นะครับเข้าดีอยู่นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับ ครับก็ให้เลขเด่นมานะครับเด่นสี่รองห้านะครับ ครับของงวดที่ผ่านมานะครับอ๋อนี่คนที่ผ่านมาก็ให้มานะครับหกสี่นะครับก็เข้านะครับ สี่หกนะครับ ครับแล้วงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมนะครับก็ให้เลขเข้ามานะครับ สามแปดนะครับก็ออกข้าง ข้างบนตรงๆเลยนะครับสามแปดนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ออกหกสี่นะครับเอ่อให้หกสี่เข้าสี่หกนะครับ มาดูของงวดนี้กันนะครับหนึ่งเมษายนนะครับก็เลขเด่นนะครับเด่นแปดรองหนึ่ง สามตัวนะครับที่ให้มาก็มีหนึ่งหกเจ็ด หกสามแปด แปดหนึ่งสี่ สี่หกเก้า สามหนึ่งแปด ห้าหนึ่งหก แปดหนึ่งสอง สองแปดหก ครับและสองตัวนะครับที่ให้มาก็มี หนึ่งสองหนึ่งสี่ สามแปดหนึ่งแปด หกเจ็ด หกสาม หนึ่งหก แปดหก แปดหนึ่ง แปดสาม หกเก้า สองแปดนะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ครับก็ตามให้อยู่ทุกงวดแล้วครับ ครับก็ขอเน้นย้ำนะครับว่าช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างเป็นเพียงแค่สื่อกลางนะครับสื่อกลางการนำเสนอเลขเด็ดเลขดังของทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับ และที่นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทางช่องเราก็ไม่สนับสนุนการพนันนะครับทุกรูปแบบเลยนะครับ ครับที่เป็นการพนันสิ่งผิดกฎหมายนะครับก็ไม่สนับสนุนนะครับแล้วก็ ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์ถ้ารักกันแน่ๆนะครับกดติดตามแล้วอย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่เราจะนำเสนอข้อมูลเลขเด็ดเลขดังต่างๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับมาให้ท่านชมได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับแนวทางนะครับทุกอาจารย์นะครับทุกสำนักนะครับ ต่างๆนะครับที่ได้ให้ข้อมูลนะครับในการนำเสนอ นะครับครับ ก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ที่มอบแนวทางดีๆนะครับ ให้ทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับ ครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ที่รับชมนะครับ ก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับ ในงวดนี้และงวดหน้า และงวดต่อๆไปเลยนะครับ ครับ แล้วก็ขอให้ท่านมีความสุข ความเจริญนะครับ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรนะครับ หรือต้องการรับข้อมูลของอาจารย์ท่านใดนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ครับ ก็ จะได้นำเสนอข้อมูลใหม่ๆมาให้ท่านได้รับชมนะครับ หรือคำติชมก็ครับ ครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ก็หมั่นทำบุญตักบาตรนะครับทำทานสวดมนต์ไหว้พระนะครับ ครับ เวลาดวงเปิดนะครับ ก็จะได้รับโชคนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ